สวัสดีจ้า จากช่องผักกาดหอมหอมสวีเดนจ้า วันนี้มาแบ่งปันความสดชื่นกันอีกแล้วจ้าพี่น้องจ๋า เดี๋ยวจะพาชมรอบๆบรรยากาศบ้านสวนที่ประเทศสวีเดนนะคะ แบ่งปันความสุขสดชื่นให้กับคนที่รักธรรมชาติเหมือนกันจ้า เราเริ่มจากแปลงดอกไม้หน้าบ้านนะคะ เป็นดอกหางสุนัขจิ้งจอกหรือว่าดอกลูกพีนค่ะ เราไปเก็บ ดอกไม้ป่ามาปลูกไว้หน้าบ้าน ตอนนี้เขาก็เปลี่ยนแปลงไปจากเดิมเยอะนะคะ เดี๋ยวจะมีภาพเดิมขึ้นที่หน้าจอให้พี่น้องได้ชมจ้ะ ที่ข้างแปลงดอกไม้ก็จะมี ดอกฟันสิงโตนะคะ เหลืองอลามเลยค่ะ ตรงโคน ต้นไม้นี้นะคะ เนี่ยค่ะ เปลี่ยนแปลงไปจากเดิมเยอะเลยจ้า เสียดายค่ะ มันเป็นเงาละ ภาพมันก็เลยจะไม่ค่อยชัดนะคะ ตอนแสงแดดแรงก็ <laughs> มัวรดน้ำต้นไม้อยู่จ้ะ จ้ะ ก็ พี่น้องจำมุมเดิมๆได้ไหม ค่ะ ตอนนี้มันเปลี่ยนแปลงไปเยอะแล้วค่ะ นี่นะคะ ดอกฟันสิงโตเพียบเลยค่ะ แล้วก็ ด้านแปลงในด้วยนะคะ ผักกาดหอมก็ ให้เขาขึ้นตามธรรมชาติน่ะ ส่วนผักกูดนะคะ นี่เอามาปลูกก็ขึ้นแล้วค่ะ นี่ผักกูดนะ ปลูกไว้ 4-5 กอนะคะ ในแปลงดอกไม้เนี่ยค่ะ จะได้ดึงความชุ่มชื้นให้กับหน้าดินจ้ะ ฟินๆกับดอกฟันสิงโตจ้ะ มีแสงแดดแต่ว่าลมแรงมากจ้ะพี่น้อง ผักกาดหอมก็ยังเจ็บคออยู่ <laughs> นี่ค่ะผักกูดนะคะ อยู่ข้าง โขดหินนะ แล้วก็คุณพี่คัคนานถามว่า มอสมันจะเขียวขึ้นมาไหม เขียวค่ะ อันนี้ก็คือเขาทั้งป่าแหละ เขาจะสีนี้แหละ เพราะว่ามันเข้าสู่ฤดูร้อนแล้วจ้ะนะคะ ผัก กูดกับ ดอก ลูกพิน ใกล้ๆกันเลยค่ะตอนนี้นะคะ ส่วนมุมนี้ก็สูงขึ้นเยอะเลยจ้ะ เพราะว่าเราก็รดน้ำ ด้วยน้ำบ่อปลานะคะ ไม้ของเราค่ะ จากดอกก็เป็นเมล็ดแล้วค่ะ แต่วันนี้ลมแรงมากจ้ะพี่น้อง ด้านหน้านี้ไม่ไหวแล้วหนาวจ้ะ หลบหนาวเข้ามาที่ระเบียงนะคะ แล้วก็มาเก็บภาพดอกไม้ที่ระเบียงจ้ะ อันนี้กระเช้าที่หนึ่ง ก็มีกระเช้าที่สอง เช้าที่สองจ้ะ กระเช้าที่สาม ที่สี่จ้ะ ส่วน ในกระถางนี่ก็ อันนี้ก็เพิ่งแตกหน่อมาค่ะ เราก็ดูไปก่อนว่ามันคืออะไร ผักกาดหอมก็จำไม่ได้ จ้ะ นี่ก็สดชื่นดีนะคะ ดูค่ะชอบค่ะชอบปลูกสลับสีกันนะคะ กระถางนี้ก็สวย สดชื่นจ้ะ ค่ะเดี๋ยวไปดูตรง เดี๋ยวค่ะ ดอกฟันสิงโตค่ะ ตรงตีนบันไดจ้ะ ชอบค่ะ ดอกเหลืองมี background ด้วยใบสีเขียว เดี๋ยวเราไปดูดอกไม้สีขาวกันทีนี้ค่ะวิสิปากำลังบานสะพรั่งเลยค่ะทั้งสวนเปี่ยมสุขแล้วก็สวนสร้างสุขนะคะ พี่น้องจ๋าใจละลายจ้า ดอกวิสิปป่าที่เป็นสีขาวเป็นดาวกระจายเต็มผืน ป่าผืนสวนของเราเลยค่ะแต่ตอนนี้สายตาก็เหลือบไปเห็นดอกไม้ที่เรารอคอยอยู่ เอาไว้ก่อนนะคะยังละสายตาจากวิสิปป่าไม่ได้จ้ะ ดอกสีขาวแล้วก็มี background สีเขียวของใบนะคะสดชื่น เฮ้ยปลิวสวัยลูกๆ แบ่งปันความสุขสดชื่นมาถึงทุกๆท่านเลยค่ะที่บ่นว่าร้อนนะคะ ตรงนี้ก็คือข้างๆกระท่อมน้อยนะ ข้างๆนี้จ้ะ สูดอากาศบริสุทธิ์จ้ะพี่น้อง หนูมาจากไหนลูกหืโอ้โหมาจากไหนคะเนี่ยหนูได้ยินเสียงแม่เหรอ นี่จ้ะพี่น้องจ๋าดอกไม้สีเหลืองมาแล้วนะคะดอกไม้ริมน้ำ จ๋าลูกเดี๋ยวก่อนลูกเดี๋ยวก่อนนะ จ้าแต่ว่าดอกไม้ชนิดเนี้ยมันจะเป็นดอกไม้มีพิษนะคะ มีพิษซึ่ง ถูกได้จับได้ต้องได้แต่ว่าคือมีพิษแบบว่า กินไม่ได้น่ะเขาก็เขียนไว้อย่างนั้นเนาะชื่ออะไรเดี๋ยวจะถามคุณเลมโบอีกทีนึงค่ะ <laughs> ลืมชื่อนะคะตอนนี้เขาเริ่มมาแล้วจ้ะ อยู่ในมุมนี้นะคะผักกาดหอมเอาไม้มากั้นไว้เราเดินได้นะไม้ตรงนั้นค่ะ เพื่อที่จะไปรดน้ำหรือไปเก็บภาพได้ใกล้ๆตรงข้างสะพานสีชมพูจ้ะ จ้าลูก จ้าพาคุณไปชมบรรยากาศรอบบ้านก่อนลูก นะคะแบ่งปันความสดชื่นจ้ะนี่ โอ้ย สวยงามสวยงามเดี๋ยวมีมุมสวยๆกว่านี้อีกเยอะ ป่ะชัยยะพาแม่แม่พ่อพ่อไปที่ แม่นกยิ่งบอกว่าแย่งซีนอยู่นะโอ้โหตายแล้วสายตาไปไกลเลยค่ะ ด้านนู้นด้านนู้นแต่ว่าเอาไว้ก่อน โหบรรยากาศสุดยอดเลยดูค่ะ ขาวโพลนเลย สายน้ำของเราจ้ะ แม่แม่พ่อพ่อแม่นกจ๋า ชายากับคิเลเขาตื่นเต้นบ้านใหม่แม่จัดบ้านใหม่ให้นะคะ นี่จ้านี่ถ้าพ่อโบไล่ออกจากบ้านนี่ลูกๆกับแม่นี่มีบ้านอยู่นะคะนี่มีกาต้มน้ำร้อนมีเตาผิงด้วยค่ะ จัดบ้านใหม่เก็บกวาดสะอาดเลยค่ะ เพื่อจะได้มีจุดรีวิวให้กับ FC นะคะ แม้แต่ริมทางก็ยังมีจ้าพี่น้อง ตรงนี้ในสวน สร้างสุขนะคะ นางจะไปสวนเปี่ยมสุขละรอก่อนลูกรอก่อน จ้ะจุดนี้นะคะที่ผักกาดหอมชอบค่ะเพราะว่า เราจะมองเห็นดอกไม้แล้วก็มองเห็นสะพานสายน้ำแล้วก็ เลกสตูกาหรือว่าบ้านเด็กเล่นนะคะ ดอกไม้ตรงนี้ มุมนี้เรานึกถึงวัยเด็กจ้ะ อยู่ป่าอยู่เขาเนาะ มีกระต๊อบอยู่กลางไร่กลางภูเขาเงี้ยมีธารน้ำเงี้ยค่ะ นึกถึงวัยเด็กจ้ะพี่น้อง ทุกมุมทุกจุดสร้างเอาไว้เพื่อ เก็บบรรยากาศให้พี่น้องจ้ะ เดี๋ยวจะพาเดินลงไปด้านล่างนะคะ ไม้เล็กๆเราก็มาทำสะพานให้โรแมนติกได้จ้ะ หนูอยู่ตรงนี้เหรอลูกโอ้ยรถไถมาเสียงดังจังเลย จ๋าชยา ชยา ชยา หนูชื่อชยาชยาคือแปลว่าสาวนะคะ โอ้ย ดูสิมีความสุขไหม ตอนนี้หมุนตัวไปตรงไหนก็มีแต่ดอกไม้จ้ะ นี่มุมนี้ต้องเป็นในช่วงตะวันพลบค่ำอ่ะจะสวยมากค่ะมีแสงเงาหรือว่าตอนเช้าค่ะ ตอนนี้แสงจ้าหน่อย มุมโฟกัสของเราจ้ะพี่น้องดอกไม้ขาวกระจาย นะคะมองไกลๆนะซูมกล้องเอาค่ะตรงนี้เดี๋ยวจะมีภาพก่อนทำความสะอาดให้พี่น้องชม ขึ้นที่หน้าจอนะจ๊ะ ว่ามันแตกต่างกันมากไหม เนี่ยลูก ลูกจ๋า <laughs> อุ๊บอุ๊บ อะโดดอะโดด อะโดด เก่งมากลูกเก่งมาก แมวป่า ในมุมเล็กๆนี่ก็ยังมีดอกไม้สีเหลืองผักกาดหอมเอามาแทรกไว้ตรง ร่องหินนี่นะคะ แล้วก็เอาหินกั้นไว้ค่ะ น้ำเขาจะได้เข้าไปหล่อเลี้ยงราก แต่ว่าถ้าน้ำมาเยอะเขาจะได้ไม่ลอยหนีจ้ะ เห็นไหม เนี่ยจ้ะ มุมนี้ก็จะเป็นมุมที่ แบกไม้ท่อนใหญ่ๆกับคุณเลมโบ้นะจ๊ะ เนี่ย มุมใกล้บ้านคุณคริสเตอร์นะคะ ความสุข ความสุขค่ะพี่น้อง ไม่รู้จะอธิบายยังไง คนมันรักธรรมชาติอะเนาะ ถ้าไม่รักธรรมชาติเราไม่สร้างธรรมชาติได้ขนาดนี้หรอกนะคะ แล้วก็แบ่งปันให้คนที่รักธรรมชาติด้วยกันนี่แหละจ้ะ จะได้มีความสุขไปพร้อมๆกันไปด้วยกันจ้ะพี่น้อง ถือว่าเป็นการผ่อนคลายเนาะ จะได้มีมุมเล็กๆเอาไว้ให้พี่น้องได้ชื่นใจอ่ะกับธรรมชาติอะจ้ะ ก่อนที่เขาจะร่วงโรยไปเนาะ แล้วก็มากอบโกยความสุขเอาไว้ค่ะ เวลา มันเดินไวจ้ะฤดูร้อนเนี่ย มาช้าแต่ไปเร็วมากค่ะ ความสุขของคนเมืองหนาวก็แบบนี้จ้ะพี่น้อง ต้องรีบทำรีบปลูกรีบเก็บรีบกวาดพืชผักผลไม้ ผืนดงผืนป่าจ้ะ เพราะว่า แป๊บๆหนาวมาอีกละ ถ้ามุมเนี้ยมุมเหมือนบ้านสมัยวัยเด็กเราเลยล่ะ มาอีกแล้วลูก โอ้โห โดดโดดลูกโดดโดดโอ้ย มาหาแม่อีกแล้ว จ๋า อะไรลูก อ่ะ นี่แม่แม่พ่อพ่อกำลังจะชมบรรยากาศนี่ มาแล้ววางกล้องไม่ลงค่ะ <laughs> ยังจะมีสวนเตรียมสุขอีกนะพี่น้องเอ้ย แดดแรงจ้าพี่น้อง แต่ว่าอากาศหนาวนะคะ ความสุขอีกแล้ว เก็บเกี่ยวความสุขกับธรรมชาติจ้ะ มุมนี้ก็สดชื่นจ้ะ สดชื่นมากๆเลยจ้ะพี่น้องจ๋า น้องปลาขึ้นมาเยอะแยะเลยจ้ะพี่น้องหลากหลายสีเลยนะคะ เหมือนหัวอาหารของเขาเลยค่ะ เราก็เรียกเขาว่าน้องปลาสวยงามค่ะ คุณแลมโบ้เรียก มินิครับปลาคาร์ฟมินินะคะ มันมหัศจรรย์มากเขาอยู่ได้ยังไง เลยเรียกเขาว่าปลามหัศจรรย์ในบ่อน้ำมหัศจรรย์ค่ะ แล้วก็มีคำถามมานะคะว่า เอ๊ะตอนหิมะตก แล้วก็ บ่อตรงเนี้ยมันกลายเป็นน้ำแข็ง ปลาพวกนี้อยู่ได้ยังไง ก็งงเหมือนกันค่ะ เพราะว่าตอนมาอยู่กับคุณแลมโบ้ตอนแรกก็ไม่รู้นะคะ พออากาศเริ่มอุ่นมาเห็นปลาขึ้นมาตกใจ <laughs> ปลามาได้ยังไงค่ะ ก็อย่างที่ท่านเห็นนี่แหละค่ะ มันเป็นเรื่องแปลกๆค่ะ ก็ผักกาดหอมก็ไม่รู้มาก่อนเหมือนกันนะคะ โอ้โหขึ้นมาเยอะเลย มาเฮ้ โห มาแล้วเหรอลูก เฮ้คะ ฮะดูที่มอมแมมจังเลย สวัสดีคุณยังลูก เฮ้ย ไปคุกฝุ่นไหนมาคะเนี่ยฮะ โอ้ย ไปคุกฝุ่นไหนมาคะสาวน้อย <laughs> โอ้ย เฮ้ย เปื้อนจังเลย อ้าวแม่เก็บภาพแล้วนี่ มาตรงนี้ลูก ฮะเนี่ย ดูสิหูดอกไม้สดใส ดอกไม้สดใสลูก จ้า ทำไมอ่ะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยไปพาคุณไปดูสวนสร้างสวนเปี่ยมสุขกัน พาคุณไปดูสวนเปี่ยมสุขกันลูก เนาะโหกินเวลาเยอะแล้วเนี่ย เฮ้ย <laughs> ยะ อ่ะคอมโอ้ เฮ้ย ไปที่เดี๋ยวดอกไม้ช้ำหมด เอ้ยดอกไม้ช้ำหมด ฟินสุดๆเลยจ้ะพี่น้องโอ้โห สวนเปี่ยมสุขจ้ะ สวนเปี่ยมสุขพี่น้อง มองตรงนี้เนี่ยแบบขาวโพลนเลยค่ะ มองตรงนี้ขาวเป็นดาวกระจายเลยจ้ะสวนเปี่ยมสุขจ้ะ เปี่ยมสุขจริงๆ เก็บภาพไปเรื่อยๆจ้า ตรงสะพานสีชมพูที่น้องไก่ พิกุลศรีพวงศ์เจ้าของร้านลาบเป็ดบึงกาฬชอบมากตรงนี้ นางบอกว่าอยากจะมานั่งปั้นข้าวเหนียว ไก่ย่างอยู่แถวนี้ โหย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  โอ้ยพี่น้องจ๋า ฝั่งนู้นก็เป็นที่ของเราเหมือนกันนะคะ ว้าว ตามแม่ต้อยต้อยตามแม่ต้อยต้อย <laughs> มีความสุขกับพวกเขาเนี่ยค่ะ ไปดูสิลูกอู้รถแทรกเตอร์เขาทำอะไรกัน ไปลูกโอ้ยสวนซักไอ้สวนเปี่ยมสุขนะ ชัยยาพาข้ามทางมาแล้วนะสวนเปี่ยมสุขของเราจ้า ค่ะนี่ไงสวนเปี่ยมสุขของเราดอกไม้ริมน้ำสีเหลืองเริ่มมาแล้วนะคะ หันมาดู <laughs> แม่ไม่ตามสักที ไปตรงไหนลูก สุดยอดจ้ะพี่น้องฟินฟินแต่หนาวจ้ะ สร้างขึ้นมาทั้งนั้นเลยนะคะ <laughs> สั่งคุณเลมโบ้ทำตรงมุมนู้นมุมนี้เพื่อจะได้มีจุดรีวิวแบบนี้ล่ะค่ะ แกก็น่ารักแกทำให้แบบว่าแกภูมิใจมาก ทั้งสะพานจากเศษเหล็กนะคะเอาลังไม้มาวางให้เอาปีกไม้มาตีเอาเสาไฟฟ้าไม้เก่ามาตั้งเสา ไอ้ม้านั่งนู้นก็คือเป็นตอเดิมตรงต้นเขานะคะ จากนั้นก็ตี ตอไม้สองข้าง ตอนนี้รู้สึกว่า <laughs> หนาวหนาวจ้ะ กุตเตอร์เห่าทำไมอ่ะปะโท ค่ะตรงนี้เป็นดงผักชีล้อมนะคะนี่จะเก็บก็เก็บได้เลยค่ะ แต่ว่ายังก่อนยังฟินกับบรรยากาศอยู่จ้ะ ทุกปีเราจะเก็บตรงนี้นะคะจากปีแรกๆก็จะมีตำแยฝรั่งเยอะน้องนกบอกว่าปีถัดมาก็นั่งคุกเข่าเก็บได้ ปีนี้ก็อย่างเงี้ยที่เห็นเนี่ยค่ะสวย ตำแยฝรั่งขุดออกหมดน่ะในสวนไม่ให้มี จุดรีวิวของเราอ่ะตรงเนี้ยค่ะผ่านไม่ได้เลยค่ะใต้ต้นแอปเปิลใหญ่ นอกสวนนะคะติดกับแปลงแก่นตะวัน ติดกับแปลงหัวแก่นตะวันจ้ะ ดงผักชีล้อมจ้ะพี่น้องเอ้ย สวรรค์จริงๆค่ะ ของอยู่ของกินเพียบ <laughs> ทั้งของป่าก็มาหาผัก หญ้าที่เราปลูกก็มีจ้ะฤดูร้อนไม่อดไม่อยากค่ะแค่ขยันก็มีกินจ้ะพี่น้องค่ะ ยังได้มีจุดรีวิวให้กับ หลายๆท่านที่ ชอบในชีวิตยึดติดธรรมชาติชอบธรรมชาติแบบนี้นะคะ โอ้ยดอกใหญ่มากเลยตรงนี้ ดูค่ะ ความสุขความสุขจริงๆ ที่เหนื่อยๆมามันหายเหนื่อยนะพี่น้องจ๋า หายเหนื่อยจริงๆ มุมนี้มั่งมุมนี้มั่งจ้ะ โอ้ยตรงนู้นขาวกระจายเลยดอกไม้ค่ะ แต่ผ่านดงเขียวๆของ เขียวๆนี่ก็เป็นผักชีล้อมนะคะที่เรามานั่งเก็บ คลิปก่อนจ้ะ ยิ่งเก็บยิ่งแตกนะคะยิ่งแจกยิ่งได้นะพี่น้องจ๋าเห็นไหมพอเราเก็บมันก็แตกใบอ่อนขึ้นมาเรื่อยๆจ้ะ ดอกใหญ่มาก ขึ้นมาได้ยังไงอ่ะตอนหิมะอยู่มาเนี่ยเขาอยู่กันยังไงไม่ว่าจะเป็นพืชผักดอกไม้แม้แต่ปลาในบ่อค่ะ เขาอยู่ยังไงมหัศจรรย์ มาก ตรงไหนก็เต็มเต็มดอกไม้จ้ะ น้ำที่สวนเปี่ยมสุขนะคะอู้วันนี้น้ำใสมากเลยจ้ะพี่น้อง ดอกวิสิปาขาวกระจายค่ะ รอผักกูดขึ้นมาอย่างเดียว กูดปลูกเป็นแถวยาวไปเลยค่ะ โอ้ยโอ้ยฟินฟิน ในมุมนี้ก็จะมีทั้งดอก สีขาว สีเหลืองนะคะแล้วก็มีสีม่วงด้วยค่ะ ม่วงเล็กๆอยู่ตรงโคน ต้นไม้จ้ะ ตอนนี้ขึ้นมายืนอยู่จุดบนนะคะ เดี๋ยวเราจะ ยิงกล้อง ไปทางบ้านจ้ะ จากป่ารกๆทึบๆนะคะเราทำกัน ให้มันโปร่งให้มันดูสะอาดขนาดเนี้ยค่ะ มันภูมิใจค่ะ นี่นะคะ โปร่งโล่งสะอาด <laughs> ชัยยาวิ่งตามมาอีกแล้วพี่น้องนู่นที่หัวสะพานนู่น <laughs> มาอีกแล้ว คุณนาย ไหนลูก ไหนคะ ไหนคะ แม่อยู่ไหนลูก อู้แม่อยู่นี่ พี่น้องเอ้ย พ่อเขาบอกแมวเธอมาเธอหมดแล้วตอนนี้ติด เราให้ข้าวกินเนาะ เราเป็นเพื่อนเขาไง คุณเลมโบ้เขาก็ทำแต่งานอะ จ๋า จ๋าลูก What say you do? พูดอะไรลูก ปะ พาคุณไปในสวนกัน เรามีอะไรโชว์อยู่ในสวนด้วยนะ ปะ kom ชายา kom ปะ มาดักอยู่ตรงนี้อีกแล้ว อุ้ยแมวดัก แมวดัก โอ้ยแมวดัก แมวดัก โอ้ยทำไมกล้องมันสั่นๆนี่ เครื่องมันจะดับแล้วมั้งลูกปะ พาคุณไปในสวนกัน บอกคุณแลมโบ้ว่าน้องนกเขาบอกว่าให้อาบน้ำ ในทานน้ำนี่ให้ชมหน่อย ผักกาดหอมบอกว่าเดี๋ยวฉันจะอาบนะ ที่รักช่วยเก็บภาพด้วย <laughs> หยอกหยอกเขานะ เขาบอกไม่ได้ไม่ได้ที่รักเดี๋ยวป่วย <laughs> ป่วยรอเลยค่ะ <laughs> หนาว ค่ะ อันนี้เป็น blåsippa นะคะ ไม่ใช่ vit vit คือสีขาวนะคะ จริงๆแล้วอันนี้เขาเรียกว่า blåsippa blå ก็คือเป็นสีน้ำเงิน แต่จริงๆแล้วมันเป็นสีชมพูเนาะ สีชมพูเขาเรียกว่า rosa ถ้าสีม่วงก็คือ lila สวยค่ะ ว่าจะขยายเข้าไปเรื่อยๆ มีอยู่ จุดเนี้ย ผักกูดเอามาปลูกไว้ที่หัวสะพานนี่นะคะ มาแล้วจ้ะ เข้ามาลูก มาสวนลับแลแล้วอุ้ย ดูสิ มาเปิดประตูลับแลแล้ว เข้ามา เข้า นี่ดูกุหลาบคุณย่าให้วันเกิดคุณพ่อโบนี่มาแล้วนี่ ใบแตกมาแล้วนะคะ กุหลาบค่ะ ผักตบชวาไข่มุก หรือว่าผักตบ ชวา องุ่น <laughs> มายังสวยอยู่นะคะ แพน ฮิยาซิน แอบเข้ามาดื่มน้ำดื่มท่ากันที่เรือนกระจกนะคะแล้วเดี๋ยวจะพาลงไปด้านล่างค่ะ อันนี้ก็ยังเป็นแปลง พริกแล้วก็มะเขือเทศนะคะยังสวยงามสดชื่นอยู่จ้ะ ว่างๆแล้วก็มานั่งชมพืชผัก รั้วสวนกันอยู่ตรงนี้ค่ะดื่มน้ำชาบ้างกาแฟบ้าง นี่พริกของเราก็ยังงาม ค่ะด้านนี้ก็มีจ้ะ แตงกวาของเราก็ยังมีพริกแอบแฝงๆอยู่นะคะ เขาก็สดชื่นดีจ้ะ ลูกๆก็มีมุมน่ารักกินข้าวนอกบ้านเขามีความสุขจ้ะ พืชผักของเราก็โตวันโตคืนนะคะนี่ก็แปลงแรดิชจ้ะ ดอกไม้ยังคงสดชื่นอยู่ที่แปลงกระเทียมป่าของเรานะคะ แปลงกระเทียมป่าของเราก็ยังมีดอกไม้สดชื่นอยู่เหมือนเดิมจ้ะ จากป่ารกๆนะคะตรงนี้ก็ขุดเอารากตำแยฝรั่งออกทั้งหมดแล้วค่ะ เพื่อรอปลูก กระเทียมป่ารุ่นใหม่นะคะ คุณแลมโบ้ก็รอเวลาอยู่ค่ะเดี๋ยวเราจะไปเอามาปลูกเพิ่มให้มันเต็มแปลง เราต้องเก็บเกี่ยวความสุขเอาไว้ค่ะก่อนที่เขาจะล่วงโรยไปเนาะพี่น้องเนาะ ความสุขไม่มีซื้อขายจ้ะ อยากได้ต้องหาเองหาเจอแล้วก็แบ่งปันค่ะ แดดร่มลมตกแล้วจ้ะ เป็นเงาละ จ้ะเป็นยังไงบ้างคะแบ่งปันความสุขสดชื่นมาถึงพี่น้อง FC ที่น่ารักทุกท่านค่ะก็ขอขอบพระคุณสำหรับกำลังใจดีๆที่มอบให้นั่นคือพลังบวก ที่ส่งมอบมาถึงเราก็มีพลังใจมีพลังกายที่จะ สร้างผลงานออกมามีจุดรีวิวให้กับพี่น้องได้มีจุดผ่อนคลายใหม่ๆไปเรื่อยๆนะคะ สุขกับชีวิตยึดติดธรรมชาติค่ะ ขอให้ชมคลิปอย่างมีความสุขนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกท่านค่ะ อย่าเจ็บอย่าป่วย ร่ำรวยความสุขร่ำรวยเงินทองทุกๆท่านจ้ะเอาไว้พบกันในคลิปถัดไปนะคะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีจ้า